Unbox ไพ่สายพ่อมดแม่มดห้ามพลาดนะคะ กับ Eternal Guardian Tarot นะคะ ซึ่งปกติแล้วนั้นพลอยลี่จะดูไพ่เป็นไพ่ Oracle พระมหาการีนะคะ แต่โดนตกจะเธอจ๋าโดนยิง ad เข้าตาปิ้วแล้วคำโปรยคำบรรยายก็คือทำด้วยใจ อาจารย์ที่จัดทำไพ่คือใช้เวลาถึง 2 เดือนจ้ะ แล้วก็ใช้ AI ก็จริงแต่ทำการ gen รูปถึง 22,000 ครั้งนะคะ แล้วก็ยังใช้ Photoshop อ่ะทุกคนค่อยๆเกลี่ยค่อยๆดูแล ค่อยๆเกลี่ยสีเกลี่ยภาพอะค่ะ ซึ่งบอกได้เลยว่าอัดแน่นไปด้วยพลังงานจิตวิญญาณ แค่กล่องก็อลังการแล้วจ้ะเธอจ๋า ซึ่งอาจารย์นะคะ ได้บอกไว้ว่าจริง ๆ แล้วอาชีพนี้ไม่ใช่อาชีพผมแต่ทำด้วยใจรักจริง ๆ และอยากให้คุณภาพมันดี ก็เลยทำ1สำรับไม่ได้ต้องพิมพ์มาจำนวน 500 สำรับนะคะ ซึ่งเลข 5 ก็เป็นเลขของครูบาอาจารย์นะคะ แล้วพลอยลี่จะลองสับสดดูนะคะ แล้วก็ถามนะคะ องค์ครูในไพ่ทาโร่นะคะ guardian ว่าองค์ครูที่อยู่กับพลอยลี่นะคะ จะเป็นองค์ไหนทุกท่านดูความสีสวยงามมาก ละเอียดมาก แล้วไพ่สัมผัสก็คือดีนะคะ ใช้บ่อยๆก็คือไม่เปื่อย ไม่พังง่ายแน่นอนคุณภาพดีมากเลย มาค่ะทุกท่านมาลุ้นกันนะคะว่า guardian ที่อยู่กับพลอยลี่ท่านจะบอกอะไรพลอยลี่หรือพ่อครูองค์ครูท่านจะบอกอะไรกับพลอยลี่นะคะ ต้องเรียนตามตรงว่าพลอยลี่ไม่ได้ศึกษาด้านทาโร่เลย แต่ว่าทางอาจารย์ได้บอกไว้ว่าอ่านแบบ Oracle ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะลองดูนะคะ เชิญท่านมาทั้งหมด 3 ใบ The Tower เป็นพลังงานสายฟ้านะคะ เทพเจ้าสายฟ้า เทพเจ้าทอ พลังหอคอยเป็นพลังงานแห่งความศักดิ์สิทธิ์นะคะ ตอนแรกที่พลอยลี่จับนะ และก็2นะคะ ซึ่งพลอยลี่เชื่อและศรัทธาในองค์อินนะคะ ท่านจะเกี่ยวกับพลังงานสายฟ้านะคะ อาจจะผสมหลาย ๆ ศาสตร์นิดนึงนะคะ Ace of Cup นะคะโอ้โหไพ่สวยงามมากเลยนะคะ Ace of Cup พลังงานแห่งน้ำสายน้ำแม่ธรณีนะคะ แล้วก็จะมีผีเสื้อ Butterfly พลังอบอุ้มพลังงานแห่งจักรวาล The World ว้าว พลังแม่ อุ้ยตรงนี้ด้วยตาทิพย์พลอยลี่จะเห็นเป็นหน้าผู้หญิงอีกองค์หนึ่งที่เหมือนท่านแม่ค่ะ ตรงนี้นะจะเป็นดวงตาเป็นพระแม่ที่สวยๆอยู่ด้านนี้นะคะ The World แล้วก็มีมังกรดากอนนะคะสำหรับศาสตร์พลอยลี่ก็จะเคารพนับถือว่าท่านเป็นพญานาคด้านหลังพลอยลี่นะคะพลอยลี่ขออนุญาตอ่านแบบพระมหากาลีนะ สัญญาว่าเราจะไปอ่านคำแปลทั้งหมดเพิ่มเติมนะคะ แต่ที่สัมผัสและคาดเดาคือพลังงานที่ผู้สร้างได้สร้างมาจากหัวใจจริงๆอ่ะพลอยลี่รับรู้ได้นะคะ